สวัสดีครับอยู่กับผมทีม ในคลิปนี้เราอยู่กับเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก และในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Ancient Dragon หรือมังกรโบราณ ซึ่งเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คู่ปรับเพียงหนึ่งเดียวของลุงเฟล และในเรื่องนี้ Ancient Dragon เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดจวบจนปัจจุบัน Ancient Dragon นั้นเคยถูกพูดถึงโดยเฟลว่าเป็นศัตรูคู่ปรับที่เขาเคยต่อสู้และเสมอเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน วันหนึ่งหลังจากที่ถวายของให้เหล่าทวยเทพเสร็จ เทพผู้สร้างเดมิเอิร์ธก็นึกขึ้นได้ว่ามุโคดะที่กำลังลุย dungeon อยู่นั้นใกล้ถึงชั้นสุดท้ายของ dungeon แล้ว เดมิเอิร์ธได้บอกแก่มุโคดะว่าเห็นว่ามันทำตัวเงียบๆจนข้านั้นก็ลืมไปเลย แต่ในชั้นล่างสุดของ dungeon น่ะมีตัวตนหนึ่งอยู่นะสิ ก็ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้ชั้นล่างสุดเป็นที่นอนของมันอยู่นะ อืม แต่พวกเจ้าก็คงจะจัดการกันได้ ถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆ ก็เรียกข้าซะละ แล้วเดมิเอิร์ธก็ตัดการเชื่อมต่อไปนะครับ มุโคดะที่ไดยินแบบนี้ก็รู้ได้ทันทีว่าไอตัวที่อยู่ชั้นล่างสุดของ dungeon มันเป็นระดับที่ต้องเรียกเทพผู้สร้างเลยหากเกิดเรื่องขึ้นมา และแล้ววันที่พวกเขาต้องลง dungeon ชั้นสุดท้ายก็มาถึง ซึ่งเฟลดูเหมือนจะทำหน้าเงียบและจริงจังมากกว่าปกติ หลังประตูคือห้องบอส มันเป็นโถงขนาดใหญ่มหึมาราวกับคว้านภูเขาออกไปทั้งลูก ทันทีที่พวกเขาเข้ามาประตูก็ปิดลง เฟลยังคงทำหน้าเคร่งเครียดและจ้องไปยังก้อนหินสีดำขนาดใหญ่ตรงกลางห้องที่ตั้งตระหง่านจนโดดเด่น มุโคดะก็ถามกับเฟลว่าก้อนหินนั่นมีอะไรหรือเปล่า แต่เฟลก็รีบตอบปัดไปว่าเงียบไปก่อน มุโคดะที่เห็นเฟลจ้องเจ้าหินนั่นตาไม่กระพริบก็เป็นกังวลและได้ถามโดราจังกับซุยว่าพวกนายรู้บ้างไหมว่าเฟลเป็นอะไรไป ในขณะที่กำลังคุยกันก็ได้มีเสียงคำรามดังขึ้น มันคือ Black Dragon หรือมังกรดำซึ่งโผล่ออกมาจากหลังก้อนหินยักษ์นั่น มุโคดะและโดราจังก็ตกใจสุดขีดจนเข้าใจว่าสิ่งที่เฟลระวังอยู่นั้นคือมังกรดำตัวนี้ โดราจังบอกว่ามังกรดำนั้นมันอวดดีที่สุดแล้วในบรรดามังกร แถมมันยังเป็นหนึ่งในมังกรที่แข็งแกร่งที่สุด มันยังมีพลังคำสาปที่ทำให้ตายในทันทีได้อีก ในขณะที่มุโคดะโดราจังและซุยกำลังคิดว่าจะสู้มันยังไงดี แต่เฟลนั้นก็ยังไม่เคลื่อนไหว มุโคดะก็เลยถามเฟลด้วยความร้อนใจว่า นี่เฟล เราจะยังไงกันดี ทันใดนั้นมังกรดำก็ถูกวัตถุขนาดใหญ่บางอย่างซัดเข้าจนกระเด็นชนกับกำแพง ร่างของมันนั้นร่วงลงมาที่พื้นชักกระตุกเหมือนกำลังจะตาย เฟลบอกกับมุโคดะว่าข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าอย่าเพิ่งเสียงดังเจ้าโง่นี่ หลังจากนั้นเฟลก็ได้หัวเราะเสียงต่ำและพูดขึ้นว่า ไม่ผิดตัวแน่ เสียงแบบนี้ตาแก่งั้นสินะ เล่นซัดมังกรดำจนเกือบตายในทีเดียว ดูท่าเจ้าจะแข็งแรงขึ้นนะ ตาแก่ เสียงหนึ่งตอบกลับมาว่า การที่เจ้าเรียกข้าว่าตาแก่ แปลว่าเจ้าคือเฟนริวในตอนนั้นงั้นหรือ ทันใดนั้นสิ่งที่คล้ายก้อนหินขนาดยักษ์ตรงกลางห้องก็เริ่มขยับออก และหันมาทางพวกมุโคดะ เบื้องหน้าของพวกเขาคือสัตว์อสูรที่ตัวใหญ่ที่สุด และแข็งแกร่งที่สุดในโลก Ancient Dragon หรือมังกรโบราณนั่นเอง ขนาดของมันนั้นใหญ่เหมือนกับภูเขา ทำเอามังกรดำก่อนหน้าดูเหมือนกับลูกแมวไปเลยเมื่อเทียบกับมัน นี่คือตัวตนที่เทพผู้สร้างพูดถึงก่อนหน้านี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เฟลนั้นระวังมาโดยตลอดตั้งแต่มาถึงชั้นสุดท้าย มุคุดะนั้นอยากรีบหนีออกไปทันที แต่เฟลกลับคุยกับมันอย่างสบายใจเฉิบ มังกรโบราณถามว่า เป็นเจ้าในตอนนั้นสินะ เฟนริว ไม่คิดว่าจะได้เจอกันที่นี่นะ เฟลตอบว่า มาต่อจากรอบก่อนกันเลยดีไหมล่ะ มังกรโบราณตอบกลับว่า <laughs> ดีละ ข้าเองก็เริ่มเบื่อการนอนแล้วเหมือนกัน มา warm up ร่างกายกันดีกว่า ทั้งสองตัวที่ดูเหมือนว่ากำลังจะสู้กันแน่ๆ โดยที่ไม่มีทางจะเข้าไปขัดขวางได้เลย เพราะว่าทั้งคู่คือตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ หากการต่อสู้เกิดขึ้นจริง ความเสียหายต่อพื้นที่โดยรอบจะต้องมหาศาลแน่ๆ ในขณะที่มุคุดะกับโดราจังเถียงกันไปมาว่าใครจะไปอยู่ทั้งคู่ ด้วยความไร้เดียงสาซุยก็ได้กระโดดเข้าไปกลางเบื้องหน้าของพวกเขาทั้งสอง แล้วก็พูดว่า ลุงเฟล ลุงมังกร ห้ามสู้กันนะ มังกรโบราณได้มองลงมาและพูดว่า ไอสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วนี่มันอะไรกัน เฟลได้รีบตอบว่า อย่าแตะต้องเขาเชียวนะ เขาเป็นพรรคพวกของข้า ก่อนที่จะบอกให้ซุยนั้นถอยออกมา ซุยได้พูดไปว่า ไม่ ซุยไม่ถอย ลุงเฟล ลุงมังกร ห้ามสู้กันนะ เพราะมันกำลังทำให้เจ้านายลำบากใจอยู่ ห้ามทำให้เจ้านายลำบากใจนะ มุคุดะนี่แทบน้ำตาซึมเลยนะครับ ที่ซุยกล้าไปยืนขวางเจ้าตัวที่สามารถทำลายทวีปได้ทั้งคู่ ด้วยความโกรธแทนตัวเอง มังกรโบราณก็พูดขึ้นว่า เจ้านายอย่างนั้นหรือ เฟลก็ตอบว่า ในตอนนี้ข้าเป็นสัตว์อสูรรับใช้ของมนุษย์คนนั้น พิกซี่ดราก้อนตรงนั้นเองก็เหมือนกัน มังกรโบราณได้จ้องมาทางมุคุดะกับโดราจัง และพูดว่า เจ้าคือผู้ที่สามารถต่อสู้เสมอกับข้าได้ กลายเป็นสัตว์รับใช้ของมนุษย์ตัวกระจ้อยนั่นหรือ ระหว่างที่ฟังมุคุดะก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมมังกรโบราณถึงได้ยินเสียงซุยที่คุยผ่านจิตได้ ทั้งๆที่มันน่าจะได้ยินเฉพาะผู้ที่ทำสัญญาเท่านั้น แต่มุคุดะก็เลยคิดเรื่องน่าปวดหัวไป เพราะว่าการที่เฟลเรียกมันว่าตาแก่ หมายความว่าอายุของมันคงเกินพันปีไปแล้ว จะทำอะไรแบบนี้ได้ก็ไม่แปลก ทันใดนั้นมังกรโบราณก็หัวเราะสะเทือนลั่นที่ได้ยินว่าเฟนริวที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาลกลายไปเป็นสัตว์รับใช้ของมนุษย์ และพูดต่อว่าถ้าจะโกหกก็ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ เฟลพูดต่อไปว่านี่มันเรื่องจริงต่างหาก จะคิดว่าโกหกยังไงก็เชิญ ข้าไม่สนใจหรอกว่าตาแก่ที่ไม่รู้คุณค่าของเขาจะคิดยังไง มังกรโบราณได้จ้องมายังมุคุดะและพูดว่าคุณค่าของมนุษย์อย่างนั้นหรือ ซุยได้พูดแทรกขึ้นมาว่าลุงมังกร ข้าว่าอาหารที่เจ้านายทำมันอร่อยมากๆเลยนะ ลุงเฟลเองก็เคยบอกว่าที่ยอมเป็นสัตว์รับใช้ของเขา เพราะว่าอาหารของเจ้านายอร่อยมากๆยังไงล่ะ เฟลรีบหันไปบอกซุยว่าไม่ต้องไปพูดคุยอะไรกับตาแก่นั่นหรอก มังกรโบราณก็งงๆแล้วก็พูดว่าอย่าบอกนะว่าเฟนริวยอมเป็นสัตว์รับใช้เพราะว่าอยากกินอาหารของมนุษย์ เฟลก็สวนกลับไปว่านี่ตาแกเจ้าน่ะจะดูถูกอาหารเกินไปนะ จะกินทั้งทีก็ต้องกินของที่อร่อยที่สุดสิ ฮึถึงพูดไปตาแก่อย่างเจ้าก็ไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าลิ้นทื่อไปหมด มังกรโบราณที่ได้ยินก็รีบสวนกลับไปว่า พูดอะไรของเจ้ากันข้าน่ะมามังกรนักชิมตัวจริงเลยนะเฟลก็เยาะเย้ยว่านักชิมบ้านเจ้าสิไหนละเมนูที่เจ้าเคยกินก็แค่เคี้ยวซากสัตว์ดิบๆไม่ใช่หรือไงมังกรโบราณก็สวนกลับมาว่าไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าเนื้อดิบเลือดซิบหรอกนะ เฟลก็เย้ยเยาะบอกว่าแพ้แล้วก็ยอมรับซะสิลิ้นพังซะขนาดนั้นจะพูดให้เข้าใจได้ยังไง มังกรโบราณที่เถียงไม่ขึ้นก็หันมาทางมุโคดะและพูดว่า อาหารของเจ้าอร่อยกว่าซากดิบๆงั้นสินะ ไหนทำให้ข้ากินบ้างสิ เฟลก็สวนกลับไปว่าใครจะไปให้เจ้ากินกันตะแกเจ้าไม่ใช่สัตว์รับใช้ของเจ้านายไม่มีสิทธิ์กินหรอกนะมังกรโบราณก็เลยบอกว่างั้นข้าจะไม่สู้กับเจ้าจนกว่าข้าจะได้กินข้าจะไม่ขยับไปไหนทั้งนั้นมุโคดะกับโดราจังที่ยืนดูสองตำนานของโลกยืนเถียงกันเรื่องของกินก็หมดอาลัยตายอยาก โดราจังถึงกระถอนหายใจและพูดว่า นี่หรือมังกรโบราณนึกว่าจะเท่กว่านี้นะเนี่ย หลังที่ที่เถียงกันสักพักเฟลก็เดินกลับมาหามุโคดะและคิดว่าจะเอายังไงกันต่อดีโดราจังพูดว่าจะออกกันยังไงล่ะกว่าจะขึ้นไปถึงชั้นที่มีวาร์ปก็ไกลมากเลยนะแต่ถ้าฆ่าบอสได้วาร์ปก็คงปรากฏขึ้นมาสินะ มุโคดะที่มองไปยังมังกรดำที่นอนหงายชักกระตุกอยู่ก็พูดว่าบอสของชั้นนี้ก็คงเป็นมังกรดำนั่นแหละ เฟลตอบว่าใช่แล้วล่ะตาแกนี่มันไม่ใช่บอสหรอกมุโคดะบอกว่างั้นเราฆ่ามันแล้ววาร์ปก็คงจะโผล่มาสินะเฟลทำหน้าหยีเกแล้วก็บอกว่าตาแกนั่นมันไม่ให้ใช้หรอกงอนซะขนาดนั้น ระหว่างที่กำลังคิดซุยก็พูดขึ้นมาว่าเขานั้นหิวแล้วมุโคดะที่คิดได้ว่าถ้าหากให้อาหารมันมันอาจจะยอมให้เราใช้วาร์ปก็ได้นะแต่เฟลนั้นบอกว่าเขาจะไม่ยอมแบ่งอาหารให้ตาแก่นั้นเด็ดขาด เฟลทำหน้าตาเหมือนที่คิดแผนการที่จะแกล้งมังกรโบราณได้เฟลก็เลยชวนทุกคนให้กินข้าว เฟลบอกแกมุโคดะว่าจงทำอาหารที่อร่อยที่สุดหอมที่สุดหรูที่สุดขึ้นมาซะให้กลิ่นหอมของอาหารมันลอยไปหาตาแก่นั่นเป็นการแก้แค้น มุโคดะก็บอกเฟลว่านี่แกเป็นเด็กป สองหรือยังไงกันแบบนี้มันแกล้งกันแรงไปนะมุโคดะที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทำอาหารตามที่เฟลบอกนะครับและถ้าพูดถึงความหอมความหรูและความอร่อยก็ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าสเต็กกระเทียมแล้ว ส่วนตัวของเขาจะทำข้าวผัดกระเทียมกินเองด้วย มุโคดะเลือกใช้เนื้อกีกันมิโนทอร์และวัวดันเจียนชั้นสูงในการทำ เขาเริ่มด้วยการหั่นเนื้อและทอดกระเทียมให้หอมกรอบจนเป็นสีเหลืองทองก่อนจะตักพักเอาไว้ จากนั้นได้ใส่เนื้อลงไปย่างในกระทะที่มีน้ำมันกระเทียมอยู่ก่อนที่จะจัดเสิร์ฟพร้อมกับกระเทียมกรอบๆทั้งสามตัวพุ่งเข้ามากินอย่างอร่อยราวกับมันอดอาหารมานานก่อนที่จะขอเพิ่มกันอย่างไม่ลังเล มุโคดะก็ได้ทำให้เพิ่มแบบไม่ยั้งพร้อมกับเปลี่ยนไปใช้เนยบ้างเพื่อกลายเป็นเนยกระเทียม ระหว่างที่ทั้งสามกำลังกินอย่างอร่อยมังกรโบราณก็ตะโกนอย่างหงุดหงิดว่าโว้ย มุโคดะที่หันไปเห็นมังกรโบราณน้ำลายไหลราวกับน้ำตกพร้อมความโกรธ เฟลพูดขึ้นมาว่าอะไรของเจ้ากันตาแก่โวยวายอยู่ได้ มังกรโบราณตอบว่าโวยวายสิวะก็พวกเจ้าเล่นกินกันซะขนาดนั้น นั่นมันกลิ่นอะไรกันนะเฟนริวเอามาให้ข้ากินด้วยสิ มังกรโบราณทั้งโมโหทั้งหิวแล้วก็ทั้งงอนนะครับแต่เฟลก็กินโชว์ต่อไปได้บอกว่า นี่มันอาหารของพวกเราที่เป็นสัตว์รับใช้ต่างหากล่ะ มุคุดะที่สงสารก็อยากแบ่งอาหารให้แต่ว่าเฟลนั้นก็บอกว่าอย่าไปใจอ่อนเชียวนะ แต่แกนั่นมันตัวใหญ่ซะขนาดนั้นกินของเราไม่เหลือแน่ มังกรโบราณพูดว่าปัญหาคือขนาดตัวงั้นสินะงั้นเจ้าดูนี่ ทันใดนั้นขนาดของมังกรโบราณก็เล็กลงจนมีขนาดเท่ากับเฟลพอดีเป๊ะ ทุกคนแม้แต่เฟลเองก็ตกใจที่มันย่อขนาดได้ส่วนซุยนั้นดีใจนะครับที่ลุงมังกรย่อขยายได้เหมือนตัวเอง เฟลยังคงไม่อยากให้มังกรโบราณกินแต่มุคุดะก็ตกลงทำให้พอมังกรโบราณได้กินมันก็ตะโกนคำว่าอร่อยจนถ้ำสะเทือนก่อนจะพูดว่านี่มาอะไรกันมาอร่อยที่สุดในชีวิตของข้า เฟลก็บอกว่าอาหารของเจ้านายข้ามันอร่อยแบบนี้แหละดีใจซะเถอะนี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เจ้าจะได้กินมังกรโบราณก็ตกใจแล้วก็พูดว่าทำไมกันล่ะเฟลก็เย้ยไปว่า เพราะเจ้าไม่ใช่อสูรรับใช้ของเขายังไงล่ะ มังกรโบราณก็เลยสะดุ้งนะครับก่อนจะประกาศว่าเขาจะเป็นอสูรรับใช้ของมุคุดะด้วยคนแต่เฟลก็บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าน่ะมันหลับเป็นสิบสิบปีตอนนั้นก็อ้างว่าหลับแป๊บเดียวแต่นั้นมันคือยี่สิบปีแล้วเจ้าเข้ามานอนใน dungeon นี้นานแค่ไหนแล้วฮะห้าสิบหกสิบปีงั้นเหรอมังกรโบราณที่เถียงไม่ออกก็แอบพูดอุบอิบไปว่าเออครั้งล่าสุดที่ข้าสู้กับเจ้าเสร็จจากนั้นข้าก็ไปเที่ยวตามทวีปต่างๆแล้วก็มานอนที่นี่ร้อยเออไม่สิสองร้อยปีนิดๆละมั้งมุคุดะนี่อ้าปากค้างเลยนะครับนี่คือนอนพักของมันงั้นเหรอเฟลก็พูดไปว่าไม่มีทางที่เจ้านายจะดูแลเจ้าไปตลอด หนึ่งพันห้าร้อย ปีของชีวิตเขาหรอกอันนี้คือพรที่ได้รับจากเทพผู้สร้างนะครับอายุยืน หนึ่งพันห้าร้อย ปี มังกรโบราณก็คิดบางอย่างได้และพูดว่างั้นสามร้อยปีก่อนแล้วเป็นไงข้าจะเป็นอสูรรับใช้ชั่วคราวของเจ้าไปสามร้อยปีได้หรือเปล่าล่ะมนุษย์เฟลก็รีบบอกให้มุคุดะปฏิเสธอย่างเด็ดขาด มุคุดะได้คิดในใจว่าอืมโอเคชั่วคราวก็ชั่วคราวสินะทันใดนั้นสัญญาก็เสร็จสิ้นมังกรโบราณดีใจจนกระโดดโลดเต้นมุคุดะก็ตกใจว่าตัวเองนั้นไปตอบตกลงตอนไหนเฟลพูดขึ้นมาว่าเจ้ามันใจอ่อนเกินไปแล้วโว้ยเจ้าตอบตกลงในใจงั้นสินะเจ้าใจอ่อนจนตาแก่มันอ่านออกหมดแล้ว และแล้วตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก Ancient Dragon หรือมังกรโบราณก็ได้เข้าร่วมปาร์ตี้ของมุคุดะ หลังจากกินอาหารต่อกันสักพักเฟลก็ได้บอกให้ตั้งชื่อให้ตาแก่นี่ด้วยเพราะว่าถึงแม้มันจะเป็นแค่ชั่วคราวก็ควรจะมีชื่อ มังกรโบราณก็ยืดอกแล้วก็พูดว่าขอเท่ๆเลยนะเจ้านาย ไม่ว่าจะคิดเท่าไหร่ชื่อเดียวที่มุคุดะคิดได้นั่นก็คือกอนจี้เดิมมาตรงตัวคือลุงมังกรแล้วครับเฟลนั้นก็หัวเราะชอบใจและทั้งหมดก็เห็นพ้องต้องกันว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดของมุคุดะก็คือ sense ในการตั้งชื่อ มุคุดะได้ตรวจสอบ status ของมังกรโบราณและพบว่าระบบมันบันทึกชื่อไปแล้ว นั่นก็คือกอนจี้หรือว่ากอนจินั่นเอง และมองมายัง status ต่างๆมุคุดะก็แทบจะเป็นลม กอนจิอายุ สามพันยี่สิบสี่ ปีเลเวล หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ เขามี status แยกออกเป็นสองร่างนะครับนั่นคือร่างที่แท้จริงและร่างย่อส่วน ร่างที่แท้จริง stamina หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสาม พลังเวท สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด พลังโจมตี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด พลังป้องกัน หนึ่งหมื่น สี่พันแปดร้อยหก ความเร็ว สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ร่างย่อส่วน stamina หนึ่งหมื่นเก้าสิบหก พลังเวท หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด พลังโจมตี เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พลังป้องกัน หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ ความเร็ว ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และกอนจิก็ใช้เวทมนต์ได้แทบทุกชนิด หลังจากตั้งชื่อเสร็จทุกคนก็เตรียมกลับไปยังข้างบน มังกรดำได้ลุกขึ้นมาและเตรียมเข้าโจมตี กอนจิพูดขึ้นว่า เจ้าเห็นว่าข้าตัวเล็กลงเลยคิดว่าจะสู้ได้อย่างนั้นหรือ แม้ status ข้าจะลดลงก็ไม่ได้หมายความว่าฝุ่นผงอย่างเจ้าจะเทียบได้ กอนจิได้ใช้ skill ลมหายใจมังกร ลำแสงที่พุ่งออกไปนั้นรุนแรงมาก เมื่อลำแสงสิ้นสุดลง มังกรดำก็สลายไปแบบไม่เหลือซาก โดราจังก็พูดขึ้นมาว่า โอ้โห หายไปเลยว่ะ ซุยก็พูดว่า ลุงกรสุดยอด เฟลพูดว่า สมกับเป็น Ancient Dragon แล้วนะ และของที่มัน drop ก็คือกระดูกต้องสาปของ Black Dragon นะครับ และก่อนจะออกไปนะครับ เฟลก็ได้บอกให้กอนจินั้นพาให้เขาไปเอาสมบัติให้มุโคดะนะครับ สมบัติที่ Ancient Dragon เก็บไว้มาโดยตลอดนะครับ มุโคดะก็แน่นอนนะครับ เอาทั้งหมดที่กอนจิเก็บมาไว้เลยนะครับในถ้ำของเขา ทั้งหมดได้กลับขึ้นไปนอก dungeon ด้วยกันด้วย gate warp นะครับ และเรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นเนื่องจากมุโคดะดันพามังกรออกมา ทั้งหมดได้รีบไปที่กิลด์เพื่อลงทะเบียนกอนจิเป็นสัตว์รับใช้อย่างเป็นทางการ แม้จะมีเรื่องวุ่นวายเพราะการปรากฏตัวของกอนจิที่มากับมุโคดะ แต่ในที่สุดก็ลงทะเบียนได้สำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมกอนจิไม่มีพรจากเทพองค์ใดเลยนั้น เทพผู้สร้างอย่างเดบิเอิร์ธได้ตอบมุโคดะว่า เรื่องพรงั้นหรือ ใช่ว่าเฟนริวทุกตัวจะได้รับพรหรอกนะ เพียงแต่เฟนริวของเจ้านั้นโชคดีที่ได้รับพรจากนินริว แม้จะมีบางตัวในอดีตที่ได้พรจากอัคนีรุรูกาบางก็เถอะ ส่วนมังกรโบราณน่ะข้าสร้างมันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกในโลกใบนี้ ตอนนั้นข้ายังหนุ่มๆอยู่ก็เลยเพลินไปหน่อย ดันสร้างมันออกมาแข็งแกร่งเกินไปนะสิ เพราะแบบนี้นั่นแหละก็เลยไม่ให้พรจากเทพไปเพิ่ม ไม่งั้นมันจะไปกันใหญ่ เฟนริวของเจ้าเองก็พิเศษนะ มันมีทั้ง skill เฉพาะตัวมากมาย และพรจากนินริว เลยทำให้มันสูสีกับมังกรโบราณ มันเป็นเฟนริวที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เลยล่ะ มังกรโบราณน่ะมีอายุราวๆสองหมื่นปี ตัวที่อยู่กับเจ้าเป็นรุ่นที่สามแล้ว ส่วน unique skill Ancient Dragon Soul นั้น เป็นมาตรการสุดท้าย หากโลกนี้เลวร้ายเกินควบคุม มันเป็น skill ที่สามารถทำลายล้างโลกนี้ทิ้งได้นะ แล้วค่อยสร้างโลกขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก หากข้าไม่อนุญาต มันก็ไม่สามารถใช้ได้ อีกอย่าง ดูเหมือนว่ามังกรโบราณของเจ้าไม่ได้ต้องการจะจบโลกในตอนนี้เลยนะ มันกำลังเพลิดเพลินกับอาหารอยู่ไม่ใช่หรือไง ส่วนเรื่องอาณาจักรที่ตามตัวโง่ๆในโลกนี้ ข้าก็ฝากเจ้าด้วยแล้วกันนะ เจ้ามีทั้งมังกรโบราณกับเฟนริว ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้หรอก <laughs> จบ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของมุคุดะที่ได้พบกับมังกรโบราณที่ชั้นสุดท้ายของ dungeon นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มแรกด้วยนะครับที่สามารถเคลียร์ dungeon นี้ได้นะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ